อโ o วันดีเพื่อน hey, เพื่อนวันนี้ปอ๋อจะมา <c oughs> ทำลู่วิ่งประดิษฐ์ถูกเชิญภายในบ้านเนื่องจากสถานการณ์เราย่ำแย่เหลือเกินเราต้องออกกําลังกายช่วงนี้ <c oughs> พอไม่ออกกําลังกายกล้ามเนื้อรู้สึกแย่มาก <c oughs> มือชาเท้าชาตอนเชา้าท,ทุกวนันเพราะฉะนั้นนะนี่คือลู่วิ่งประดิษฐ์ที่ปอ๋อจะมาทำชั่วขาวมันประกอบไปด้วยรงหลังกิง อลูมิเนียมแล้วก็ตัวตัวตัวพลาสติกเนี่ยซื้อมาไม่รู้จริงๆอ่ะไม่รู้มันคืออะไรนะซื้อเก็บไว้ประมาณสิบกว่าปีแล้วแต่เราเอามาไม่ใครรู้จะใช้ประโยชน์อะไรเลยวันนี้ก็เลองคิดดูแม่งก็มาเว้ยแล้วนี่คือท่านจับฉุกเฉินอันนี้ต้องยืมของคุณแม่มาแล้วก็เมาเอายางมาลองเพื่อที่ไม่ให้ว่ามันลื่นการลื่นมันโชคดีอย่างหนึ่งก็คือนี่ฐานมันนี่นะ นี่นี่มันเป็นอลูมิเนียมก็เลยนี่จับประกอบนะครับพอดีมันมีห้าอันอ่ะไม่เคยคิดว่ามันจะใช้ประโยชน์ได้เลยเนี่ยหพอเลี้ยงได้พอเลี้ยงได้อย่างนี้ใช่ไหมไอ ไม่เกลดแต่ดีเอาก็แก้ว่าช่วดทาวฉุกเฉินออกกำลังกายนิดนึงจะได้มีมีอะไรแอคทิวิตี้ภายในบ้านหน่อยไม่ต้องออกไปไหนมันก็พอได้อยู่นะอ้าแล Thank you. อเอ้ยนี่นเยรูวิ่งประเด็จของเันตาลูกฉุกเฉินมามาตาลูกออกกล้องเลยลลลนแล้วซีซอบให้ชาวโลกดูหน่อยมาหาป้าเ็วไม่หาป้าจิแล้วซีซอบให้ชาวโลกดูแล้ว มามาตาลุกอ่ะเลยตาลุกครับมานีเลยมานี่มานี่ก่อนมานี้เลยแกนุเดี๋ยวให้จอบจิอบจจอบิอบจิซอบจิซอปจิอปอ๊อบอบจอบจบ